อาลัย เอ๋ ชนม์สวัสดิ์เสียชีวิตแล้ว หลังป่วยฮีทสโตรกขณะซ้อมรถแข่ง หลังจากเอ๋ ชนม์สวัสดิ์หรือนายชนม์สวัสดิ์อัศวเหมอายุ 55 ปี เกิดอาการฮีทสโตรกขณะซ้อมแข่งรถที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลตำบลอีสานอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์จนต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 30 มีนาคม ต่อมาเวลา 21 นาฬิกานายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เดินทางมาเยี่ยมนายชนม์สวัสดิ์ที่โรงพยาบาลล่าสุดวันที่ 31 มีนาคมนายสุนทร ปานแสงทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ข้อมูลว่าเมื่อเวลา 1:15 น.เอ๋ ชนม์สวัสดิ์เสียชีวิตแล้วโดยช่วงเช้าวันนี้เวลา 9 นาฬิกาครอบครัวจะนำร่างมาที่จังหวัดสมุทรปราการทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ